สวัสดีครับ ก็อยู่กับ หนึ่งหกแปด VIP นะครับ กับหน้าค่าย สามแปดแปด Go นะครับ ท่านผู้ชม มังกรยาวเลยไหม อ่ะ ตามมังกรไปดูครับ หนึ่งจุดห้า เค นะ มาดูว่าจะแจ่มๆหรือเปล่า มาไหมครับ ท่านผู้ชม โป๊ะมา นี่ไง สี่ครับ กับหกกงเข้าไป อือหือ สวยงาม จังหวะนี้นี่สวยงามนะครับ ย้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชม ย้ำไปอีกหนึ่งทีนะ มาดูว่าจะแจ่มๆหรือเปล่า โป๊ะมา สองกับสาม ได้แค่สองนะครับ ว่าไงใบสาม อือหือ เพราะหนึ่งเอง เปิดกล่องมาก็ได้นะ สวย ถือว่าแจ่มนะครับท่านผู้ชม ไม้นี้นี่ถือว่าแจ่มเลยล่ะ ต่อไปไม้นี้น่าจะตัดแล้ว น่าจะตัดละท่านผู้ชม ตัดเบาๆดูนะครับ มาหรือเปล่า ปัง สาม กับสามครับ อื้อหือ เขาเก้าเลยว่ะ เรียบร้อย ไม่ตัดครับท่านผู้ชม มันยังต่อนะ ยาวเลยมั้ง จังหวะนี้ สองจุดห้าครับ มาปะ กงกับกง โอ้โหแปดกับสองเล่นซ้ายขวาขวาออกซ้ายพอครับแยกย้ายดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ